นอนรอไม่กินนะ เออ กินดีๆ เร็วๆเนี่ยกล้วยสุก กล้วยตัวหนึ่งเนี่ยเร็ว โอ้ยรู้ดีแต่เช้ามา มารอ เป็นเพื่อนกัน เพื่อนสมัยเรียนด้วยมั้ย <laughs> เออ เออ เจ้านี้มันดีไป มันรู้จัก เป็นเพื่อนกันเนี่ย มามามากินเร็วเจ้าดำ กินเร็วเข้า ลีลาเยอะ ข้าวไก่ กล้วยเขา มารอแต่เช้า รู้ว่าเพื่อนเขาจะมา ดูครับดูครับมาเร็วเร็วมากินลูก มากินเลยเพื่อนเร็วเร็ว โอ้หน้าตาดีด้วยนะ